เป็นกอล์ฟสมัครเล่นสิงห์ ไทยแลนด์ อเมเจอร์ โอเพ่น จัดเป็นครั้งที่ แปดสิบเก้า แล้วครับ ที่ปัญญาอินทรากอล์ฟคลับ ผู้ชนะเลิศบุคคลชายจะได้ครองถ้วยพระราชทานรัชกาลที่ เจ็ด ส่วนบุคคลหญิงได้ครองถ้วยเกียรติยศนายรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์นายกสมาคมกีฬากอล์ฟนะครับ วันนี้จบวันที่ สาม ครับ ประเภทบุคคลหญิงก่อน อลิสาอินประสิทธิ์ ผู้นำวันที่สองเนี่ยผลงานยังยอดเยี่ยมครับ ได้มาอีก หนึ่ง อันเดอร์ สาม วันมี สิบ อันเดอร์พาร์ ที่ สอง เป็นธิติการ ทับสิทธิ์นะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาเพิ่มอีก สอง อันเดอร์นะฮะ สกอร์รวม แปด อันเดอร์พาร์ ส่วนแอนนา อิวานากะ อันนี้เป็นผู้นำร่วมวันที่ สอง ชาวญี่ปุ่น มาวันที่ สาม นี่ฟอร์มหลุดนะครับ ตีเกินไป สอง โอเวอร์ สกอร์รวม สาม วันก็เลยเหลือแค่ เจ็ด อันเดอร์พาร์ หล่นมาอยู่ที่ สาม ร่วมกับไอริสเมรี่ครับ ส่วนในประเภทบุคคลชายวรุษบุญรอด ผู้นำวันที่ สอง ทำเพิ่มอีก สี่ อันเดอร์ จบ สาม วันมี เก้า อันเดอร์พาร์ ก็เป็นผู้นำต่อไป นี่นามสกุลเข้ากับรายการสิงห์ไทยแลนด์อเมเจอร์ด้วยนะ
ครับผม
นามสกุลบุญรอดนะฮะ ส่วนอันดับ สอง เป็นธนวินลีครับ วันนี้ทำมาเพิ่ม สี่ อันเดอร์นะครับ สกอร์รวม หก อันเดอร์พาร์ ตามผู้นำอยู่ สาม สโตรกครับ